มันมาเป็นบาทปะ
เย้อุ้ยหมูทอกอีกแล้ว
อุ้ยหมูทอกอีกแล้วหมูทอกอีกแล้วพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องเห็นป่ะ หมูทอกอย่างไรอายนี่
อุ้ยหมูทอกใหญ่หมูทอกใหญ่
นี่แหละหมูทอกที่ต้องการหมูทอกไล่มา
อุ้ยหาไฟอ่อนนี่แน่เหอะ
หมูทอกไล่อายพี่น้องเอานี่เอา ใส่ข้างลายเดี๋ยวนี้ เออจะจังว่ากัน เสียงไม้ไผ่หรือเปล่า
จ้ะ เสียงไงเสียงไง
เอาเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่น้อง
พี่น้อง
โอ้โอ้โอ้โอ
โอ้โห้
ย
ตัวใหญ่
หมูทอกหมูทอก นี่เขาหน่อยตื้นหมูทอกนี่ ปื๊ด
ตัวใหญ่
ล้มแต่ว่าแห่งแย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 ่ง แย่ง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  แล้วเลยไป เป็นจังได๋ล่ะพี่น้องเอา รุ่นปลากระแยงไปน้ำกันกันเอานี่มานี่สิพี่
ใจ
ปาดพี่น้องโพงพางโพงพางเจอสอยใหญ่เข้าไป คุณสอยใหญ่อย่างเนี่ยฝูงปลาสอยเลยพี่น้องปลากุ้มหมูทอก แล้วก็ได้กระแยงพร้อมนี่เอาโอเคพี่น้องเอา ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกอยู่อัน น้ำซี่น้อยหม่องไทยย่าพี่น้อง ทีมงานกันยกขาละ อุปกรณ์เอามากะด่างสองเส้นพี่น้อง กับอันขาสะดุ้งแปดศอกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำน้ำกำลังลงเลยพี่น้อง ก็พากันมาเบิงแบบว่า ปลาต้องตื่นเนี่ยเลยแบบว่าปลามันหาทางลงน้ำลงอย่างลงซี่จังซี่นะพี่น้องก็เลยพากันมา โอเคเนาะพี่น้องเนาะไปลุ้นนำกันครับทีมงานยกขาแล้วพี่น้อง อาจสิได้ถ่ายยาวด้วยพี่น้อง คันบ่ถ่ายอันคันบ่ได้ถ่ายยาวก็แบบว่าถ่ายตัดนี่นะ เบิ่งก่อนว่าปลาได้หน่อยได้หลายปลาเขาบ่เขาพี่น้องโอเคไปลุ้นนำกันครับ เข้าแน่บ่เรื่อยๆติ
ของแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้อง ปลากุม
อืม โป่งปรับปรุงหน่อย
อันนี้ตัวหนึ่งน่ะไหมเอาลงมาเนี่ย ปลาหยังอ่ะ
หนาวเหรอพี่น้องมันเนี่ยทำหนาวเหรอ
ยกมองนี่น่ะดีแล้วพี่น้อง บ่แดด <laughs> สู้ตายพี่น้องมองนี้ เออได้อยู่ตัวละพี่น้อง ถ่ายยาก มื้ออื่นมันสิบ่ลงกว่านี้อยู่บ่น้ำ มื้ออื่นเป็นตามาได้บ่ซั่นเด้
ท่านไหนปันไดหนาว
เอ้าเดี๋ยว มาใส่ อุ้ย ขาวจ้างภาค ลมเป็นตะนาย โอ้ยปากกระแยง เอา ทีมงานปล่อยแล้วพี่น้อง ปลามีพิษ
โอ้คือลมแท้
ขนาดเฮาอยู่ในโฮมในหยังเนาะ
หนาว อุ๊ย
เออข้าอย่างวูพี่น้องเอาเดี๋ยวไปปลดกันวังหันสะดุ้ง สะดุ้งค่าต่อ โอ้นั่น
สะดุ้งคาตัว
เออสะดุ้งค่าต่อใหม่ เด มันเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะปลาน่ะ
อิหยังนี่
ปลาเขาหน้าบ่ ปลาเขาโมนพี่น้อง
ปลาขมอนพี่น้อง
คุณน่ะพี่น้องได้ยินบ่เสียงลม วือวืออยู่ จักสิอยู่ได้ส่ำใดเด้อนี่ ปลากระแลนดีอยู่นะพี่น้อง
เออคือนั่นบ่บ่เป็นหยัง
เครื่องๆได้ปะ
มันมีเถียงนากัน
ไปแซง
โอ้ตาย
อันนั้นเลยตัวนึง
มา ลมแบบว่า ลม ลมบักคัก
ขนาดเฮาอยู่ในโฮมเด้นี่คันเฮาอยู่ข้างนอกนี่โอ้ยยกบ่ได้เลยนี่พี่น้อง อยู่ในนี่มันยังว่าพอยกได้เด้
ยังมีกอไผ่กันไว้
เออมันยังมีหยังอ้อมข้างอ้อมเอวกันไว้ให้อยู่
ขนาด
ก็ยังพอยกได้อยู่นะเว้าถึง อีกกระเตอมาแล้ว
อือ
อืม
อือ
คุยล่ามคุยล่าม
อือ
คุยล่าม
อือพี่น้อง
อีกกระเตอ ถ้ามันอยู่ข้างนอกเนี่ยพี่น้องถ่ายบ่ได้พร้อมหมดละมันวือวือวือ อันนี้มันมีก่อไผ่อ้อมข้างอ้อมแอวบังไว้ให้นะแม่พี่น้อง ก็พอยกได้เรื่อยๆอยู่
โอ้ย ตายละ
นั่นคุยล่ามคุยล่ามคุยล่าม ไม่เอียน
บ่จัก
คุยล่ามต้องไปทางอีกหน่อย
หลาย ลง ลงคักกว่าเก่า อื้อ เอ้าเหี้ยคือมาอยู่นี่ได้
ล็อกไว้อยู่
เราย่าง เราย่างมามีเหี้ยอยู่บ่
อุ้ยลมแหม
คือลมแรงอะ
หัวหัวยกได้อยู่บ่ ทีมงานยกสะดุ้งเสย
โอ้ยพี่น้อง ยามมาทางพี่ <laughs> มันลม
อืมมาชิดก่อไม้ไว้ เอาหมองมันกันค่านั่นนี่น่ะนะ ค่าต่อเด้ <laughs> หมองลงปลดต่อบางหันเด้นั่นพี่น้องเอ้ย
ค่าต่อกับ ค่าต่อกับโพสต์มา
สะดุ้งเลยสิมูลหมดแต่เด้อเดี๋ยวนี้
โอ้พี่น้องเอ้ย อืม
โอ้
ปลาบักหน้าไง
อุ้ย พี่น้อง
ปลาบักหน้าไง
เขาก็จะเป็นปลามรสุมเนาะล่มปานใดเขาก็โยก <laughs> พี่น้องเพื่อ เอฟ ซี ทุกคน
ปลา
ทรัพย์สินที่อีสานทำได้ ลงก่อน
ร้อนร้อนร้อน
ล้มบักคักหนึ่งได้ปลาบักหน้าใหญ่สิดู มาเป็นฝูงเลยเขาสองตัวพร้อม อ่าพี่น้อง สมความพยายามแล้วล่ะเอา
ลำพาน มันเฮ็ดได้อยู่เบิด พอได้เปียงอยู่
ไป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 
โอ้ยโอ้ย มา
<laughs> ตอนมาวังหันแรกๆคือบ่ปานนี้
เออเป็นแรกๆพวกมัน โลภนะวะ
คือล่มคักล่มแน่แท้ ได้บ่ล่ะพี่หมานบ่ โอ้ ไปซ่องหน้าดิ
เป็นดึกๆคือป่าคือเป็น
เอออีหลีดิ
ป่า
นั่นเดี๋ยวตัวนึงเอาแน่นั่น
ใส่ใส่
นั่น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 อยู่ขอบ
ใส่ โอ้ย โอ้ย
ที่งานตาบ่ดีไม่เห็น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงใหม่
กิ่งใหม่มาตลอด เอาว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอียงดึกๆเห็นดึกๆแวบๆอุ้ยมาอีกแล้ว
หึหึ นั่น ปลาบักนาอีกแล้วพี่น้อง
นี่เนี่ยนี่นี่ไกล
หมาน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 อีหลี
เอาเอาเอาบักหน้าเริ่มแล่นแล้ว ปลาบักหน้าเริ่มแล่นแล้วได้สามตัวแล้วพี่น้องไปปิ้งเงี้ยตำบักหุ่ง
วิ
เอาไปปิ้งเงี้ยตำบักหุ่ง แซ่แซ่ ไปกินแรงนี่ ปิ้งกินกับยาย
อ้ายหนาวหนาว
นั่นนั่นปลาโดดเร็วๆแม่
อุ้ยอุ้ย
ใช่ล่ะไม่ใช่บ่ล่ะ สามตัวสี่ตัวหอยโอนโตนอยู่เทิงพุ่น
เอา
เอาเอา
เออ
ปลาขาวหน้ายังดีเด้อนั่นเด้อ
เออ
ขาวหน้ายังดีเด้อ
มันก็แฮ่งเฮ็ดบ่ได้อยู่ เอาจั่งใด
ขาวหน้าโอ้ยติดขีด
โอ๊ยโอ๊ยเฮ็ดไปทั่วที
ติดครีบพี่น้อง มันคือดินบักแห้งหนึ่งคือได้ส่ำนั้น เห็นสะดุ้งติ่งดึดๆๆ
พี่น้องจะดูแดด หนาว หนาวหนาว
ลมแห้งแห้ง <laughs> ลมแห้งแห้งเข้ากล้องไปเลยเร็ว
บังไว้เอาไปเอื้อไว้
ฮะไปแล้วไปแล้ว
อืม ใส่
ดิ
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งที่ล่าม
อุ้ยเอาออกแน่นี่ ที่กระเตอยังนี่มันใหญ่ถึง อันเนี้ยว่าอยากได้นี่เขาดีดีพี่น้อง ไม่หล่นใส่หรือเปล่า
ไม่ใช่ มันบอส ไม่ได้
เอาแต่ว่าลมมันวืบๆมาบ่แรง
ลมมาแรงปลาบ่แล่นเลย มันก็สิหนาวกัน เอา
อืม สอง
พี่น้อง
สองบาทแล้วบ่เขา
ไปได้ที่ไหน
อืมอืมอืม อืม
ขี้เดือด
ที่เดือดครับ
ขี้เดือด
ปลานี่เขาอยู่สามตัวอยู่ เขาหน้าสองที่เดือดนั่นดี โอ้ยลมแห้งครับพี่น้อง
เอา ตกใจ ตกใจกิ่งไม้
ลมแรงๆแล้วบ่เข้าเนาะ ลมแรงหลายปลาก็บ่เข้าเนาะ
อืม
ปลาหยังล่ะ
พี่ล่าม
พี่รามกับปลาอีไทน้อย
โอ้ยหนาว หนาวเด้ หนาวเด้หนาวเด้ โอ้ย เป็นไปได้จะได้ เมื่อหันเขากำลังเขาดี
ลมมาจ้อยติ
ลงมา ตาเสียเลย ปลามันก็สิรู้จักปานนั้นอยู่บ่ ประมาณนั้น มันก็สิรู้จักแหล้วเนาะ ลมหนาวสิมาแล้ว
อืม โดงเดงอุ้ยมันหยังล่ะ
อื้อ
อิหยังล่ะ
แม่นหยังล่ะ
<laughs> นั่นนี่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 
ต้นไม้ง่าคือ พังใส่หัวกู
นี่ ไม่เสียงไม่หักบ่
เออ
แปะว่าจังนี้ลงหั่นเนาะ บ่ดอกกกยูคามันสิมาสักใส่หัวเรามันบ่แม่นเดะ กกยูคามาหักใส่นี่คือแบบเดดเลยเด้อพี่น้อง
บ่เด็ดดอก จั่งใดว่าแคะพะนะ คือว่าจั่งซั้น
เสียงไม้ไผ่หรือเปล่า
จ้ะ คือเสียงหยังคือเสียงหยัง
เอ้าเอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่น้อง
พี่น้อง
โอ้โอ้โอ้โอ
โอ้โห้
ย
ปลาใหญ่
หมูทอกหมูทอก นี่เขาหน่อยตื้นหมูทอกนี่ <laughs> ปื ด
ไปไป
ลมแต่ว่าแห่งแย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 ่ง
โอ้ย
แล้วเลยบัด เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอา รุ่นปลากระแยงไปนำกันกันเอานี่มานี่สิดี
ใจ
ป๊าดพี่น้องโพงพางโพงพางเจอสอยใหญ่เข้าไป ปุ่นสอยใหญ่อหย่างเนี่ยฝูงปลาสอยเลยพี่น้องปลากุมหมูทอก แล้วก็ได้กระแยงพร้อมนี่เอาโอเคพี่น้องเอา ล่มกับล่มแล้วพี่น้องสู้ตายแล้วจังซี่ อู้ใครตัวเขาได้ปลาสอยตัวนี้อยู่นี่
ไปยัง
เออ สู้ตายพี่น้อง ล่มปันใดก็สู้ตายเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนเบ้า
โอ้
เป็นตะกดอันฟอลโล่ เอาเอาปานบ่ลงของ
เอา เป็นซา มันมาเป็นบาทเนาะ
โอเค
อุ้ยหมูทอกอีกแล้วหมูทอกอีกแล้วพี่น้อง
อุ้ยหมูทองอีกแล้ว พี่น้องพี่น้องเห็นป่ะ หมูทองยังไล่มาอายนี่
อุ้ยหมูทอกใหญ่หมูทอกใหญ่
นี่แหละหมูทองที่ต้องการหมูทองไล่มา
อุ้ยหาไฟอ่อนนี่แน่เหอะ
หมูทองไล่มาอายพี่น้องเอานี่เอา ใส่ข้างลายเดี๋ยวมานี่ เออก็จังว่ากัน
โอ้มีแต่งาใหม่
พี่น้องเบิ่งจะเป็นอีหยังขี้กระเตือหลายๆ เอา
แต่งาใหม่งาหลัก
ว่าคือเขาดีแต่บัดนี้ล่มเศร้ามากนี่นั่นเอง โอ้ยมีหมูทอดได้หลายได้เนี่ยหมูทอดเนาะ
อืมหมูทอกในร้าน อืม
เอาซ้ำบ่มีลมแล้วเนาะ โพงพาง
อืม
โพงพางสนางโยม เขาว่าละปลาเอ้าบ่เขาจ้ะ
บ่เข้า
เอาอีกอีกจักบาทหนึ่ง
บ่เข้าสะดุ้ง คอม
บ่แม่นมันเข้าอยู่บ่แต่ว่ามันแล่นออกนะ
เออ
สะดุ้งไปค่าอิหยังบุนี่ค่าเหือใหม่อิหยังบุน่ะเอาอีกจักบาทหนึ่งพี่น้อง ลมแห้งคัก ถ้าขัดเป็นง่ายไหมหม่องบ่มีลมก่อนจักอยู่ไสล่ะบ่มีลมพี่น้องเอ้ย
บ่มีดอกก็สิได้แต่หม้องนี้
ก็คือแต่หม้องนี้ละยกง่ายกว่าหมู่ติอู้อู้อู้ อู้
ไป
อู้พุ่นแหมพุ่นแหมคาเทิงๆพุ่นแหม
นี่ตัวเดียว สองตัว
อู้เทิงๆพุ่นสามตัวอยู่ ปลาขาวนาพี่น้อง
สามตัว
นี่จะบาทหนึ่งวะ
ล่าไปแบนเบิด
เออรีบาทหนึ่ง สร้างบ่มีลมซั่นดิเดี๋ยวนี้ บ่มีลมดีมันเข้าดีไหม
โอ้ ว่างหันว่าแม่นมันพายุเข้าพี่น้องเอ้ย
นี่ออกแล้วเด้นี่คิดว่าเพราะว่าบ่มีแล้วนี่
โอ้ตายตาย
ตอนนั้นน่ะวือวือมายาวจวดจวดมา
ทางเอาทางเอา
ตอนนี้เริ่มแบบว่า จางๆแล้วเออ
เรื่อย
เอาบ่พี่น้อง นั่นเด้นั่นเด้กระแยงบ่นั่นบ่ เด้เอาแน่นี่ เอาพี่น้องแบตสิหมดแล้ว บ่ได้จอดบ่
เอาล่ะนะ
ครับพี่น้อง กะขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ คลิปนี้กับกับพอได้อยู่พี่น้องแต่ว่าลมมันแห้งแหมพี่น้อง ปลาก็บ่ค่อยเข้าตอนลมเนี่ยมาว่าเข้าตอนหลังๆนี่เข้าอยู่พี่น้อง ลมแห้งครับพี่น้อง เอา ปิดท้ายกัน เข้าบ่ นี่ตัวหนึ่งอยู่น่ะไปยังไง โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ